สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปถอนต้นกระเทียมนะคะ หลังจากที่ปลูกไว้ค่อนข้างนานเลยค่ะ แล้วก็นานเลยที่ไม่ได้มาอัปเดตสวนเล็กๆของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะคะ เนื่องจากว่าเรามีพื้นที่จำกัดนะคะ ทุกพื้นที่เราก็เลยพยายามปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้นะคะ ให้ได้มากที่สุดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นคอสมอสนะคะ เราใช้เป็นรถเข็นเก่านะคะ มาประยุกต์เป็นกระถางต้นไม้นะคะ ซึ่งมันก็ดูสวยแปลกตาไปอีกแบบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นผักสวนครัวของเรากันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือนะคะ กับต้นฟักทองนะคะ ซึ่งใส่กระถางเก่าไว้นะคะ ไม่รู้ว่าน้องจะรอดหรือเปล่านะคะ เพราะดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดนะคะ แต่มะเขือน่าจะรอดค่ะ ส่วนฟักทองต้องรอดูอีกประมาณ1เดือนค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะคะ ว่ารอดหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้คือเขามีดอกแล้วนะคะ กระถางนี้คือเดิมเราปลูกเป็นมะม่วงไว้ แต่ว่าเรามีพื้นที่ว่างนะคะ เราก็เลยปลูกฟักทองกับมะเขือเพิ่มเติมค่ะ มาดูสวนตรงนี้ของเราค่ะ จำได้ไหมคะ เนี่ยค่ะ มีพื้นที่ไม่กว้างนะคะ เราเลยต้องแบ่ง สัดส่วนให้เป็นสัดส่วนนะคะ อันนี้จะเป็นต้นผักชีนะคะ จริงๆคือไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แต่ว่าอยากปลูกเพื่อเก็บเมล็ดมันไว้นะคะ ตอนนี้เริ่มหน้าร้อนแล้วนะคะ น้องก็จะเริ่มโตแบบนี้ แล้วก็บางต้นเขาก็จะแบบออกเมล็ด อันนี้เป็นต้นเก่าค่ะ เป็นกลุ่มเก่านะคะ ที่เราปลูกในช่วงหน้าหนาวนะคะ จริงๆคือไม่ได้ปลูก เนื่องจากว่าที่เราซื้อต้นพันธุ์มันมาครั้งแรกอะค่ะ มันออกเมล็ด แล้วเมล็ดมันก็ร่วงนะคะ เขาก็เลยงอกตามธรรมชาติ ซึ่งงอกดีมากค่ะ แล้วก็ให้เมล็ดค่อนข้างเยอะเนี่ยค่ะ มันก็เลยจุดประกายว่า ปลูกผักชีไว้ดีกว่านะคะ เพื่อจะได้เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ อันนี้ก็จะเป็นต้นผักชีที่มันหล่น ที่เมล็ดมันหล่นนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอมซึ่งเพื่อนบ้านเขาแบ่งมาให้ปลูกนะคะ เราก็ปลูกไว้ อันนี้ก็จะเป็นต้นกระเทียม เดี๋ยวเราจะมาถอนกัน อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่นะคะ ที่มันงอกเองนะคะ จากที่เราเคยปลูกครั้งแรก แล้วมันกระจายเต็มพื้นที่ เราก็ถอนถอนถอนออกไป มันยังมีราก มันยังมีต้นอยู่ค่ะ มันก็เลยงอกขึ้นอัตโนมัติ อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรดาพริกจากปีที่แล้วนะคะ ที่รอดหน้าหนาวมาได้นะคะ สภาพก็น้องยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อยู่ระหว่างฟื้นฟูนะคะ ซึ่งหน้าหนาว มาทั้งทีผักไทยเราตายเกือบหมดนะคะ พริกก็จะสะบักสะบอมนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เพิ่งรอดมาแตกยอดค่ะ ต้นเล็กๆนี่คือเราเพาะจากเมล็ดนะคะ เริ่มลงดินปลูกไว้นะคะ เพื่อรองรับหน้าร้อน ตอนนี้เริ่มหน้าร้อนแล้วค่ะ อันนี้คือต้นนี้ซื้อมาใหม่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นที่ปลูกใหม่เหมือนกัน อันนี้เห็นเป็นกิ่งๆไหมคะ อันนั้นคือน้องรอดชีวิตนะคะ จากหน้าหนาว นี่ หัวนี้คือใหญ่มากค่ะ กระเทียมที่เราปลูกไว้เนื่องจากว่าเราปลูกผิดหน้านะคะ เลยต้องทิ้งช่วงนานนิดนึง อันนี้เป็น แตงกวาเราเพาะจากเมล็ดของปีที่แล้วเช่นกันค่ะ ปีที่แล้วเราเก็บเมล็ดไว้นะคะ เพาะจากเมล็ดนะคะ อันนี้คือตัดใบออกไว้นะคะ เพื่อให้เขาแบบ เหมือนออกลูกได้เต็มที่สารอาหารไปหล่อเลี้ยงลูกมันได้เต็มที่นะคะอันนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะ แรดิชผักกาดขาวนะคะ ซึ่งลงไว้ประมาณ2อาทิตย์แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นแตงกวาค่ะ เราจะเริ่มตัดแต่งกิ่งไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีตอนที่น้องให้ผลมากกว่านี้ อันนี้เป็นโหระพาค่ะ ซื้อมาใหม่เหมือนกัน เนื่องจากว่าน้องไม่รอดในหน้าหนาวนะคะ พากันตายเรียบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพากับผักอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้นะคะ จะไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็น ดอก กระหล่ำนะคะ ซึ่งหน้าหนาวไม่เพียงพอน้องไม่ออกดอกนะคะ <laughs> เราก็เลยทิ้งไว้อย่างนี้แล้วกัน อันนี้ก็เป็นต้นกระเทียมที่เราจะถอนนะคะ เดี๋ยวปีนี้เราจะย้าย เราจะไม่ปลูกกระเทียมตรงนี้ เนื่องจากว่ามันบดบังต้นอื่น เราก็เลยย้ายมาปลูกตรงโรงรถตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะมีเป็นพื้นที่นิดนึงนะคะ ข้างโรงรถค่ะ เราจะปลูกเป็นต้นกระเทียมกับต้น กระเจี๊ยบเขียวไว้นะคะ แต่ว่าตรงนี้แดดมันส่องไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ก็ปลูกไว้ประมาณ1เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือถอนต้นกระเทียมกันเลยค่ะ ดินตรงนี้มันค่อนข้างไม่ดีอะค่ะ จะมีเป็นบางต้นบางพืชเท่านั้นที่มันสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ดินที่เราปลูกผักที่นี่คือเราต้องซื้อดินมาเป็นถุงนะคะ ทั้งหมดเลยคือซื้อดินเป็นถุงแล้วก็มาใส่กระบะใส่กระถางไว้ค่ะ ถ้าเป็นดินดั้งเดิมที่นี่คือปลูกอะไรไม่รอดเลยค่ะ อันนี้หัวแรกของเรามาดูหัวที่2ของเรานะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าปลูกกระเทียมตรงนี้แล้วมันบังแดดบังเหมือนเราปลูกค่อนข้างเยอะเกินไปอะค่ะ มันทำให้พืชอื่นๆมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยจะไปปลูกตรงข้างโรงรถแล้วก็ปลูกแบบทิ้งไปเลย ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะคะ นานๆรดน้ำทีอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็พยายาม ไปปลูก เบียดเบียนต้นพริกนะคะ นี่ก็ไปเลยต้องไปถอนออกแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าปีนี้กระเทียมได้เยอะหรือเปล่านะคะ ปีหน้าตั้งใจจะปลูกให้ได้เยอะกว่านี้ค่ะ ได้แล้วนะคะหนึ่งหัวของเรา ถ้าตรงไหนที่มันแดดจัดๆนะคะ เขาจะค่อนข้างให้หัวใหญ่นิดนึงค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มันติดกำแพงแดดไม่ส่องถึง มันก็จะหัวรีบๆเล็กๆนะคะ อันนี้ระยะเวลาที่เราปลูกจริงๆคือ เกือบ1ปีเลยค่ะ เนื่องจากว่าเรา ปลูกผิดฤดูนะคะ เราไปปลูกในช่วงที่มันกำลังจะเข้าหน้าหนาวพอดีค่ะ น้องเขาก็เลยชะงักนิดนึงนะคะ เพิ่งจะโตตอนที่เข้าหน้าร้อนแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็เลยแบบเบียดเบียนต้นอื่นประมาณนี้ ปีนี้ก็เลยวางแผนใหม่จัดสวนใหม่หมดเลยค่ะ แบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจนว่าตรงนี้แปลงนี้เราปลูกพริก แปลงนี้เราปลูกผักชี แปลงนี้เราปลูกแตงกวา ปลูกโหระพานะคะ อันนี้เป็นหัวแฝดนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้คือพยายามถอนในช่วงที่จะแบบ ช่วงก่อนหน้านี้ประมาณช่วงฤดูหนาวนะคะ พยายามถอนดูว่ามันครบกำหนดหรือยัง แต่พอถอนดูคือหัวเขาไม่โตก็เลยกลับไปปลูกใหม่ พอปลูกใหม่เขาก็กลายเป็น แฝดไปเลยค่ะ ได้ double มาเลย อันนี้หลังจากถอนก็พยายามเคาะดินออกนะคะ หลังจากที่เราเก็บตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปทำความสะอาด เราก็จะแขวนไว้นะคะ ให้มันแห้ง อันนี้คือต้นเล็กมันนะคะ ที่มันแตกหน่อมา เดี๋ยวเราจะไปปลูกใหม่ค่ะ ถ้าตรงนี้ในร่มหัวมันก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ แล้วก็ดินค่อนข้างแน่นค่อนข้างเหนียวนะคะ แล้วก็หัวค่อนข้างลึก เนื่องจากว่าเราปลูกค่อนข้างนานเลยค่ะ ปลูกมันปลูกจนลืมไปเลยอะค่ะ หัวเขาก็เลยอยู่ในดินค่อนข้างลึกนิดนึง ต้องใช้พลังงานในการงัดในการแงะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่เราถอนกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปลูกพืชอื่นๆนะคะ เพื่อ เตรียมตัวเข้าหน้าร้อนนะคะ เตรียมหาผักไทยมาปลูกเพิ่มนะคะ อย่างเช่นโหระพากะเพรานะคะ ปีนี้ยังหาต้นกะเพราไม่ได้นะคะ ได้แค่ต้นโหระพาเท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นอีกหัวนึงค่ะ คือมันแน่นแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันปลูกนานนะคะ เวลาถอนนี่คือแบบต้องใช้พลังงานเยอะจริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็นริมกำแพงหัวก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ หัวก็จะประมาณเล็กประมาณนี้ค่ะ ทั้งที่เราปลูกพร้อมกัน ใครมีเคล็ดลับปลูกกระเทียมปลูกผักไทยในต่างแดนให้มันโตให้มันสวย เม้นบอกได้นะคะ คือปลูกผักที่นี่ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่เลยค่ะ อาจจะเป็นสภาพอากาศด้วยนะคะ แต่ว่าปีนี้ คือดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าปลูกกระเทียมได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็หัวค่อนข้างใหญ่นะคะ ค่อนข้างภูมิใจในตัวเอง <laughs> ถึงแม้คนอื่นจะไม่ภูมิใจก็ตามนะคะ รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่ปลูกกระเทียมได้ขนาดนี้ อันนี้ก็หัวใหญ่ค่ะ งัดแทบจะไม่ออกเลยค่ะ ได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เกือบ 2 กิโลด้วยกันนะคะ วันนี้ที่เราถอน ดูค่ะ อันนี้ 1 แปลงเท่านั้นนะคะ ได้ประมาณนี้เลย ที่จริงอ่ะ กระเทียมที่นี่ถ้าไปซื้อร้านเอเชียนะคะ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ชอบปลูกเองมากกว่า คือมันได้ใช้เวลาว่าง เราได้แบบรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย เห็นเขาเจริญเติบโตอะไรแบบเนี้ย มันก็มีความสุขดีค่ะ ซึ่งแฟนก็บ่นว่าระหว่างไปซื้อเขากับระหว่างรดน้ำทุกวันทุกวันอันไหนมันจะประหยัดกว่านะคะ จริงๆคือก็ไปซื้อเขามันก็ประหยัดกว่านั่นเองค่ะ แต่ว่ามันมีความสุขต่างกัน ตรงนี้จะเป็นหัวเล็กนิดนึงค่ะ เนื่องจากว่าเราปลูกชิดกำแพงเลยนะคะ เพราะว่าก่อนปลูกเราไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรเลยค่ะ อยากปลูกตรงไหนก็ปลูกนะคะ ตอนนี้เรียนรู้เพิ่มเติมแล้วค่ะ ที่เห็นชุดที่ใส่นั้นคือยังอยู่ในชุดนอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้แดดเปรี้ยงเลยค่ะ เรามาเก็บในช่วงเช้า นี่คือขนาดเช้านะคะ แดดเปรี้ยงมาก ต้องใส่ทั้งเสื้อแขนยาวหมวกนะคะ เนี่ยค่ะ เราปลูกแซมกับต้นอื่นนะคะ มันก็เบียดแบบนี้ เบียดผักชีนะคะ ตรงนี้ต้องถอนอย่างระมัดระวัง เพราะว่ามันจะถอนรากถอนโคนผักชีของเราไปด้วยนะคะ ค่อนข้างเหนียวเลยค่ะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ เกือบเต็มตะกร้าแล้วนะคะ วันนี้เราตั้งใจจะถอนให้หมดเลย อันนี้คือถอนหมดแล้วนะคะ ได้เต็มตะกร้าแบบได้ล้นตะกร้าแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดนะคะ แล้วก็แขวนไว้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ หลังจากที่เราถอนกระเทียมไป สวนของเราหน้าตามันแบบไหน ก็จะโล่ง ก็จะสะอาดแบบนี้เลยค่ะ ฝั่งขวามือสุดเราจะตั้งใจจะปลูกเป็นพริกนะคะ ตรงกลางจะปลูกเป็นผักชี ด้านโน้นก็จะปลูกเป็นโหระพากับแตงกวานะคะ อันนี้คือวางแผนเรียบร้อยแล้ว รอติดตามนะคะ